ครับผมสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จนค่ำเนาะค่อยได้เฮ็ดเวียกแดดออกแดดออก แดดออกก็ออกได้แล้ว โอ้นี่ครับผมก็พอดีมีแสงแดดนิดนึง ฝนหยุดตกนะครับผม ไอ ไปเบิ้งข้างหน้าก่อนนะครับผมว่ามีหยังเฮ็ดบ่ว่าข้างหน้าเนาะ แบกบักจกไปเฮ็ดอยู่ข้างหน้าก่อนนะ มีแนวสิเฮ็ดอยู่เด้ มีอะไรจะทำอยู่นะข้างหน้านะ ทำอะไรหน้าบ้านก่อนก็คือเรา มาเน้นแบบหลังบ้าน นะครับผม ว่าสิเฮ็ดแปลงผักละเดี๋ยวจักหน่อยค่อยเฮ็ดแปลงผัก ฮะ
ของมาส่ง
ของมาส่งครับ
เอาของมาส่ง
ครับต้องหันไปหาอยู่บ้านก็เห็น
โอ้ของของยายละหัน
ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม ของเจ้าละหันน่ะ โอ้ ย่างมาเอาของอีหลีนะเจ้าเนาะ ผู้ใดให้เปิดพัดลม
เราเปิด
<coughs> ฮะ
แม่นเราเปิด
เอาใจบ่ค่าไฟเจ้า
บ่ละเนาะ
โอ้ยค่าไฟกับบ่จ่ายมาดังเปิดพัดลมกัดเฉยมานี่แหม จังไหน
ก็จังซี่ละ
ไม่ย่อยจังไหนไม่ย่อย บักมาก
แม่นบ่
เออเบิดไป
บ่
บ่ได้เบิดบ่
บ่
เออบักมากกับผู้ละฮะนะ
คู่กันยัง
เอออันนี้กระทึงบักมากกับผู้ละฮะ
อันนี้ก็ได้
เออนั่งเคี่ยวจนปากโพ่งระบาดที่นี่
เอามึงคือบ้านมันคือหูว่ามีหมากมีผู้
นี่ ฮะ
มึงคือบ้านเบิ่งสนอก
อ๋อข่อยเก่งเนาะเฮ้อ เอ๊ะบาดมือเด้อหาเด้อ ถือเมื่อเองเด้อบัดนี้ ยินบ่
ฮะ
ถือเมื่อเองเลยบ่ถือเมื่อให้เด้
ถือมีดไปเข้า
บ่น้องข่อยเนาะ เอาขึ้นดูตัวแกบังดูแม่นบ่
ว่าไปแก่อยู่นอกมัน
แกเบิ่งกันแล้วเบิ่งน้ำดู เอาเอาแกได้บ่บัดนี้เอาบอกโจกซับบ่
มาทับรถ
เอาบอกโจกซับเอานะ ใหญ่ๆเอ้ย มาก็พูดสิเบิ่งให้หยังเพราะว่าฮะ
ก็เพิ่งซื้อเพิ่งเข้าใจ
อยากเบิ่ง โอ้ นั่นเด้ มาก็พูดนั่นน่ะแปลว่ามาก็พูด เออพอใจยัง พอใจแล้วนะ
เออพอแล้ว
เออ แช่ตู้เย็นไว้เด้อ
ครับ
เออถ้าเคี่ยวบ่ท่านกับอัน เพ่งได้ล่ะเคี่ยวบ่ท่าน กับฝานเราไปตากแดด เข้าใจบ่
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
ไปไปนั่งเคี่ยวจนปากโพ่งผุนบัดเนี่ย เจ้าเจ้ามาหยังนี่ เจ้ามาหยัง
ย่างมานั่งเตียง
เจ้ามาเฝ้าผัวเจ้าบ่ผัวเจ้าเพิ่นมาเกลียเป็ดเกลียไก่ซื้อดอก บ่ต้องเฝ้าเพิ่นดอก เนาะ เออ <laughs> มีใหญ่ๆเอ้ย
เฝ้าเนาะ
เออเฝ้าแตะผัวเพิ่นนั่นละ เออมีผู้เดียว เออ อันนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นมะยงชิดนะครับผมกระเพาะไว้นะครับใส่ใส่กระถางไว้นะครับเดี๋ยวแก้วส่งมาให้นะมะยงชิด เดี๋ยวอัน เบิ้งดอกไม้ค่อยเกินอุ้ย ล่มไอ้ น้ำพัดหนี้เบิ่ละดอกไม้ค่อย
มันเกิดบ่ได้คิด
จักจักหญ้าจักดอกไม้บุกเกิดกันเลย จักหญ้าจักดอกไม้บุกเกิด <laughs> ล่มไอ้น้ำมันพัดหนีไปแล้ว นี่แหละน้ำพัดหนีไปแล้ว เดี๋ยวเสียหากระถางมาใส่อยู่ หากระถางมาปลูกมันมีอีกอยู่หากระถางมา มาใส่ไว้ อืม นั่ง จอดต้องย้อยนั่งจอบลูกไส้อยู่มีย่อยๆนี่ เดี๋ยวจะหาต้นไม้มาปลูก นะครับอันนี้อันนี้พอดีเลยอันนี้พอดีเลย เอามาเห็ด เอามาเห็ดโตโตคันเดี๋ยวเอาดินมาใส่ โอ้ขึ้นนะ นี่ยัง เอาเอาหวด เอาหวดไปหนึ่งเข่า บัดนี้สิปรับจังไรนอบัดนี้นอ <laughs> ยัง พญาทนยังเมื่อละคุณ อืม บัดนี้พอสิปรับนะเอาพญาทนเมื่อแล้วจะบ่เมื่อบ่ แม่ยาย
บ่ทันเมียได้แล้วเขาไปชอบกินบ่ได้เฮียนมึง
โอ้เพิ่นยางเมื่อแล้ว ไม่ใช่อันนี้
เมียเอง
อันนี้
ว่าสิบอกแล้วถือของให้อยู่
ถือหยัง ถือเมื่อเองอะเนาะของผู้ใดก็เลย ไม่อยากผู้อื่นอยู่เจ้าของเที่ยวผู้เดียวเนาะ แม่ประสัน บ่มีผู้ใดเกี่ยวน้ำเจ้าได้เกี่ยวบากค่ะ
ก็พอแล้วเนาะ บ่มีก็ยากเล่านี่ล่ะ
โอ้กะสิยากผู้อื่นโพด มามากวนดินซอยนี่มา มากวนดินซอยนี่มา เดี๋ยวสิเอาไปส่งมา ขึ้นมา
บ่เอาไม่เอาก็ได้ดอก
ฮะ
เอาไม่เอาก็ได้ดอก
โอ้ยไก่ย่อมเสียเปรียบลูกเลยเสียเปรียบเต้าเนี่ย มาปั้นดินซอยนี่เดี๋ยวสิถือเมื่อให้ โอเคปะ
บ่เอาเอาไม่เอา
เอา โอ้ไม่ใช่อันนี้มันย่อมเสียเปรียบลูกเสียเปรียบเต้าอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
บ่หนักบ่หนาหยังเนาะ
โอ้ติ บ่นักกันบ่ มีย่อย มีย่อยเราบ่ยอมเสียเปรียบข่อยเลยว่ะ ข่อยว่าเสียน ไอ้นี่เล่านะ ให้เรามาปั่นดินซอย ให้เรามาปั่นดินซอย เอายามใดสิมาซอยกว่า
นะ
ยามใดสิมาซอยกว่า มาซอยลูกซอยเต่าทำไม
ทนบ่ไหว
ถ้าเด็กกวนอยู่บอกว่าบ่ไหวเลย โอ้เมื่อย เมื่อยจะได้อะไรได้นะ
แต่กูนั่งเบิ่งกูก็เมื่อยอยู่เนาะ
ฮะ
แต่กูนั่งเบิ่งกูก็เมื่อยอยู่เนาะ
นั่งเบิ้งกับเมื่อย โอ้ ฟางไหนเนาะบัดที่พี่น้องเอ้ย โอ้เมื่อยได้ยายเอ้ย มาซอยเหาะ มาซอยไหม เมื่อยได้นี่
นั่งเบิ่งกูก็เมื่อยคือกันนั่นละ
โอ้ย มาซอยกันก่อนกันแน่ มาซอยลูกซอยเต่าได้จีเดี๋ยวนี้ ฮะ เป็นจังไดสิขึ้นว่าสิซอยลูกซอยเต่าวะนี่ ฮะ คือสิซอยลูกวะนี่
อ๋อ
โอ้
แต่ ซอยเบิ่ง
ซอยได้หลายเลยซอยเบิ้งนี่ ซอยได้หลายหลายซอยเบิ้งนี่ นี่ย่อยเอ้ย คือเมื่อยเถอะยาย เจ้าเมื่อย เจ้าเมื่อยปะ
เมื่อยอยู่
เมื่อยปะ เมียย่อยกับเมื่อย เมียย่อยนั่งเบิ้งซื้อกับเมื่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยกับสิเมื่อยคือกันล่ะวะ คือสิถมดินให้มันไป เสมอกัน นะครับผม เมื่อยอยู่เด้ อู้ เมียย่อยนั่งเบิ้งกับเมื่อย สิเอาดินมาถม ให้มันเสมอกัน เป็นทางเดินลงไปโน่น จะทำเป็นแปลงดอกไม้สวนดอกไม้ไปก็ว่าไป นะครับผมเนาะ แต่ว่าพุ่นพุ่น นั่งจ้องมองอยู่เบิงเฮาอยู่เสยอยู่บ่นี่ เมื่อยปะ เมื่อย เมื่อยหลายบ่แม่
มีหลายอยู่
โอ้หลายอยู่บ่ โอเคเมื่อยกับเมื่อยสัน ลูกชายเฮ็ดงานแม่นั่งเมื่อย ลูกชายเฮ็ดเวียก แม่ข่อยนั่งเมื่อย นั่งแนมข่อยอยู่พุ่นแม่ พวกเจ้าเบิ่ง เราโพดอีหลีเด้ อันสรุปแล้วสิมาเฮ็ดซอยบ่นี่ ฮะ
ฮะ
สิเฮ็ดซอยบ่
เฮ็ดซอยบ่ว่าติ
อ่ะ
บ่ล่ะเนาะ
บ่ซอยพี่น้องเอ้ย เราบ่ซอยข่อย เมื่อยบ่
เมื่อย
โอเคเมื่อยเราเมื่อยเราเมื่อย ต้องเข้าใจเรา เราเมื่อย
จะนั่งเบิ่งกับเมียแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
เออแต่นางเบิ่งเราก็เมื่อยแล้วว่าซั่นว่าเตี่ยแม่เราเฮ็ด
บัดเฮ็ดอีหลีมันก็สิบ่ได้หามขึ้นฝั่งบ่
โอ้ เราอยากได้หามขึ้นฟัง โอเคโอเคเมื่อยกับเมื่อยท่าน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม